ค่ะวันนี้เราอยู่กับช่อง
วันนี้เราอยู่กับช่องนินนาย
นินนาย Channel วันนี้เราจะมาเล่นน้ำทะเล
นี่นะคะ เราอยู่ทะเลกันพี่นายเล่นน้ำนี่
น้ำร้อน จับไปเลย
นี่ระวังนะเนี่ยนี่
เนี่ย
ระวังขวดแก้วนะลูก เฮ้ย อุ้ยนินระวังตัวอะไรนะนิน นิน
อะไรหิว
ใช่ตัวอะไรเปียกมะม่วง
ร้อนแล้วนะ
ไปเราไปลงทะเลกันดีกว่านะคะ เพื่อนๆรอหมาม้ารอหมาม้าโอ๊ย เพื่อนๆหัวพี่นินมีแต่ทราย
โดนน้อง
นายมานี่แล้วนาย อุ้ยบรรยากาศนะคะ นี่คือบรรยากาศว้าว ทุกคนอันนี้คือพี่นินพี่นาย โดนขึ้นอ้า อ้าวพี่นาย พี่นินพี่นาย ระวังน้ำเข้าปากแสบตานะ ระวังน้ำเข้าตานะ
นู่น ปลาดาว
อย่าไปเล่นของเขานะลูก นาย ระวัง ระวังน้ำเข้าตานะ นายระวังน้ำเข้าตานะ
ไอ้ขึ้นมาแรงมากทุกคน
เป็นไงพี่นิน โอ้ มานี่เลยเช็ดตาก่อน มาเช็ดตาก่อนตาแดงอยู่นะ มาเช็ดเช็ด
เจ็บแล้ว
โอ้นินนินขึ้นมาเร็ว สนุกไหมนินนิน
สนุก ได้วันนี้ น้าไปหาแม่แม่จะอัดคลิป
ดูพี่นาย นินนาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย